มัน208 209มันคือ
อันนี้งวดได้ปู
งวดที่ผ่านมาแล้ว
งวดออก09
โอ้งวด09 09ของปูเขาตรงๆเลยตัวนี้
นี่เด้
โอ้209นะ
209 3ตัวตัวน่ะ
โอ้
โอ้ทั้งหาหนึ่งพร้อมแต่
โอ้หาหนึ่งกับเขาตัวนี้
อันนี้ก็คือ
อ้อ
โอ้
ปาด
โอ้
เก้ากับหาหนึ่งอ่ะ
อืม
โอ้
ก็เขียนเอาหัวข้อ บ่ต้องเขียนหรอกก็แล้วก็จะเอาไปลง ถ้าว่าหมายถึงเลขว่ามัน
ครับผม
โอ้ มันถืออันเจ็ดเก้า
ครับ
อันนี้เลขข้างล่างมันได้01ครับ
อืม
เลขมัน324 แต่ว่าสิมาหามาหามา หาบ่เห็นก็มาทาย
ปูไปไหนกันครับ
ผมมาจากบ้านหนองไก่
โอ้
ถ้าอันนี้ก็ต้องเอากันได้
อ่ะ
25 2
ครับผม
28 29อันนี้เลขล่าง
อ๋อครับผม
นี่เป็นเลขล่าง
คือปูเห็ดมาโดดไปเลยนะครับปู
ว่าเฮ็ดมาโดนบ่โดนจังได๋
โอ้คำนวณบ่
ว่ามาโดนดอกเลขมันถือมาตลอดมัน
โอ้
ของปูนี่เขาตลอดเลย
เอาตลอดต้องคนเห็นบ่ค่อยให้ไม่ออกไปเฮ็ดนั่นนี่เฮ็ดวัดนั่นวัดนางบัวเขา
อ่ะ
เขาเจ้า เขาบ่จะเว้าหลาย
อืม
อ่ะ
นี่ชุดมันถือ
ครับผม
ถือซ้ำถือตัว
ครับ
อืม
มัน208 209มันถือ
อันนี้งวดได้ปู
งวดที่ผ่านมาแล้ว
งวดออก09
โอ้งวด09
อ่ะ
09ของปูเขาตรงๆเลยตัวนี้
นี่เด้
โอ้209นะ
209 3ตัวตัวน่ะ
โอ้
โอ้ทั้งหาหนึ่งพร้อมแต่
โอ้หาหนึ่งกับเขาตัวนี้
อันนี้ก็คือ
อ้อ
โอ้
ปาด
โอ้
เก้ากับหาหนึ่งอ่ะ
อืม
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ล่างนี่
ปาดปึ่งมาพอ
เออ
โอ้ยเขาก็หาเห็น
เออคันแม่นเฮาบ่อยู่นี่บ่มีบุญพ่อปูนี่
โอ้
พอแล้ว
อืม
ปะโท
นี่แล้วเนี่ย
เทวดาสุขใส่
อ่า
324 3 36 369
อืม
อันนี้เลขข้างบนมีสองคู่28 29
อืม
อันนี้เลขข้างล่างนี่
ครับ
เลขล่างนี่เลขล่างนี่
อืมชุดนี้เป็นล่างบ่ปู
นี่เมื่อวานมันได้ตัวหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็นี่เลขล่าง58 57
ครับผม
แต่มันออกเลย
อืม
อ่ะ
งวดนี้บ่ปู
วันนี้ล่ะ
โอ้
587เป็นบ่ปู
ฮะ
587บ่ครับ
587เนี่ยแต่มันมาล่างมันมา58เนี่ย57
ครับ
ครับ
อ่า
มันจะเสกทุกวันเลย
อืมวันนี้28 29เด็ดปู
แต่ต้องเข้าในข้างบน
อืม
สามคู่ในข้างบน
แยกบนแยกล่างให้เลย
แยกกันเลย
28 29 74อันนี้เป็นชุดบนพี่น้อง
อืม
อันนี้ข้างล่าง
อื
ข้างล่างเห็นบ่เนี่ย
ม
ครับ
อืม
ในล่างสองตัวนี่
อืม
อืมปาดสามตัวสองงวดติด
อืมอืมอืม
สองสามงวดคุณสองสาม
โอ้
ปาด
เขามานี่ตลอดเลยตัวนี้ปู
อืม
เรียกกันที่ มันถืออยู่สามมันถืออยู่สามตัวแม่ 446
อืม
065
อืม
มันจะออกเลขรางวัล
โอ้โห
คำนวณล้วนๆมันบ่ปู หรือว่านิมิตฝันมีบ่ปู
บ่ฝัน
บ่ฝัน
ก็ฝันเห็นกระต่ายก็ไปเบิ่งมันยังว่า33อยู่แต่มันออก32
โอ้กระต่าย บ่แม่นสองตัวบ่ปู
ว่าแล้วมัน เห็นกระต่ายตัวนึงมันได้คนเลยไปเบิ่งตำราว่า
โอ
มั้นเห็นเลขก็หัน33
โอ้ไปออก
แต่ว่าเขาบ่ได้ไปใช้ให้ห้าแล้วผม
อ๋อ
ครับ
อืมครับผม
น่าพอซุ่มมาเจ้า
อ่า
เรียกชุดมันถือกัน ชุดมันถือกันตามตัว
ครับ อืม
แล้วก็เฮ็ดให้เบิ่ง
อืม
หลักร้อยมาสองพันมาครับ
โอ้209น่ะ
209
กับ51อ่ะนะ
อืม
เออทั้งหมดทั้งล่างไปเลยเนี่ย
โอ้
ถ้ามันไปก็คือ จะเกิดเงินบอกว่าใหญ่ซื้อได้
โอ
โอ้้
แต่เขาปัจจัยเงินไม่เป็น
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว
บ่ว่าจะพาเขากับผม
อ่า
โอ้
บ่ว่าจะพาเขากับขาด้วยกันจริง
โอ้ครับผม
<laughs> อ่า
เขาส่งไปสวรรค์เนี่ย
โอ้
ครับ
คือ
วันนี้ ชุดสามตัวเนี่ยบ่ปู
ตามตัวนี้ได้ฟังหน่อยเป็นลองมันจะออกถ้ามันออกมันออก58เนี่ย
57
57ช่วงนั้นคอยไปสวดตอนยกพระทองคำขึ้น
อ่ะ
แบบที่
ครับ
วัดหลวงปู่เมี่ยง
ครับ
ครับ
อืม
01วันนี้เลข มันได้ศูนย์หลักร้อยมาศูนย์
ครับ
มาจากเขียนเอาเลขวิ่งศูนย์
อืม
ศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
มาตลอดเลยตลอดเลย
อืม
พระ วันนี้เลขออกวันเสาร์
ครับ
ถ้าออกวันเสาร์ปั๊บมันต้องมีตำรา
อ่า
เลขออกวันเสาร์นี่ ก็ดีกว่าเห็นต้องมาเจ้า
อ่าครับผมโอ้ถือว่าเป็นบุญของ FC แหละปู
บ่แม่นหมาแห้งบ่ฮู้จักข่อยดอกข่อยรู้จักว่า
ครับผม
ที่ครับผมสิฮู้จักกันเรื่อยๆแหละปูบาทนี่
เออ
อ่า
แต่ว่าข่อยอยู่บ้านหนองย่างแต่ว่าซุมมาเจ้าคันมันซุมมาเจ้าเข้าไป ซุมเจ้าจ้านไปถ่ายคลิปในหั่น
ครับ
ครับผม
หาข่อยขี่พาขี่รถมาทางนอก
โอ้
คือข่อยบอกวิธีหมาหอยคันอยู่โลกเก่าถ่ายอยู่หั่นเด้อ
สองตัวสองตัวไม่จุด
อ่า
ครับ
คันบ่อยู่นั่นออกมาถ่ายทางนอก
อืม
ครับ ปูครับจะไปนะปู
ฮะ
ตัวนี้เป็นชุดบนบ่ครับ
มีบนไม่ฟัง
บนมี28 29
28 29แล้วก็74
เออตัวนี้แหละ
วงกลม74 29ว่ะปู หรือวงกลมแบบใดน่ะ
ผมไว้ขึ้นนี่
29บ่ปู
โอ้เอา จะปากแข้งพี่น้องวงกลมมาซื้อ
มีเลขเลยเลขล่างนี่
จังเป็นจัง
ๆอ่า
โอ้
เลขล่างจดเอา 58ให้57
เลข 58 57
โอ้เน้นล่าง
เลขถ้ามันตรงกันมันสิออกก็ได้เห็นบ่
อืม
แต่ว่าที่ฟังแล้วก็สิ
ครับ
ครับ
เลขเขาสิว่าก็เฮ็ดแล้ว เลขถ้ามันตรงกันมันสิออก
ครับ
อืมครับผม
แต่ว่า หาหนึ่งมันจะออก ถ้ามันตรงกันนะสิ
ครับ
ถ้ามันตรง
โอ้คือจังงวดเราหาหนึ่งติปู สูตรสองสูตรมันตรงกัน
ตรงกันนะสิมันออก
อ่า
ครับ
อืม
มันบ่ยากเลยเฮ็ดเลข อันนี้เลขก็ถ้ามันเป็นลักษณะนี้บ่
ครับ
นี่บ่
ครับ
คอยว่าเลขมีสองมันบ่
ครับ
สองนี่เลขถ้ามันอยู่ลักษณะที่เขาเอิ้นว่า เลขละครมาศูนย์บ่
อ
ครับ
ครับผม
ืม
มันสิไม่เกิดมันสิไม่เกิดสาม
อืม
เจ็ดสี่
อืม
นี่เห็นบ่คนเรื่องอะไร
ครับ
อื
ครับ
ม
เออ เป็นบัดเกิดปุ่น
อ๋อมันก็ถึงบ่ก็ตั้งก็สิบ่ออก
โอ
อื้ม
สิตัว
โซ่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 
อืมอืม มาธรรมดา
เทวดาสุดใส่ตัวนี้
อ่าธรรมดา
ก็ก็คือ
ถ้าฉันบ่มาหาบ่เห็นปูได้นี่เนาะ
เออ
อืม
บ่เห็นแล้วตอนค่อยพอกลับขึ้นมาจุ่มบ่เจ้าก็เซ็นเนาะ
อ่า
เห็นบ่พูดกับแต่ก็เที่ยวมาบอกเลยว่าจะละจำหมดจริงหมดแล้วเห็นหน้าเป็นจัง
อืม
ก็คือเราอยู่ผู้เตาง้ออยู่เตาง้อยจัง
ครับ
โอ
อ่า
ก็เลยให้มาอยู่นี่เราสิไปอยู่วัดป่ามันย่อมบ่ได้
้
อืม
เลขขันเป็นลักษณะ
อืม
ผู้ใดซื้อเลขบ่ตลอดสิบ่ได้เงิน
ครับ
อืม
มันมีตำราเป็น
อืม
ชุดสามตัว พี่น้องปู
อ่า
ตามผม
เพิ่นเล่นอยู่57 58
อ่า
เลขมัน เลขธรรมดาเนี่ย เลขกันธรรมดามันสิออกกัน ตอนนี้เลขคันมันเลี่ยงมันก็7 8 9เนาะ
อ่า
อันนี้ทำบ่เลี่ยงมันสิออกหัดมันออก7 9 7จังซี่นะ
ครับ
โอ้ครับผม
ถ้ามันออกนี่ลักษณะมันเป็นลักษณะ มันสิหาบนี่
ครับ
มันเป็นแบบนี้เลขหาบ
ครับ
อืม
อ๋อถ้าบวกลบคูณหารออกมาแล้วมันเป็นจังซี่มันสิหาไป
อืม
อืม
แล้วก็สิหาบก็ได้แต่ว่าเลขนี่
ครับ
เลขภายในสามตัว
อืม
3 2 4 3 6 9
อืม
ตัวนี้ไปชุดบนบ่ปู
ถ้าประเด็นไปที่หกนะฮะ
ตัวนี้ไปชุดบนบ่ครับสามตัวบนบ่
สามตัว
อืม
อืม
แต่ว่าทุกเมื่อจะอยู่คนละบ้านบ่ค่อยมา
ครับผม
ก็ได้อยู่บ้านเดียวกัน
ครับ
แม่นอยู่ครับ
ก็ในสมัย ข้าโชคบ่
ครับบ่แม่นครับ
คือว่างเลย
พารวยครับผม
อืม
เอาความเป็นสาวว่าจบ
<laughs> บ่แม่นครับผม
อืม อืม
โอ้จึงค่อยเย็นเย็นนะ
อ่า
เดี๋ยวต้องมันสีอะไร
ครับ
อืม
นั่นเอาน้ำพญานาคนั่น
อืม
เอาแล้วแล้วเนาะไปเนาะ
3 4 4ปูผมจดตัวนี้แป๊บนึง
ชุดสามตัวสามตัวมีตัวไหนนะปูสามตัว
สามตัว
3 2 4 3 2 3 6 9
3 2 4 3 6 9
มหาเฮงไปเที่ยว
ครับ
อืม
ตัวใดปูตัวใด
นี่ได้ตุ้มกับตุ้มกันนี่
อืมครับผมเดี๋ยวกันได้ดอกปูได้ลงตัวเดียวกันเบิดนะปู
มันถืออยู่ด้วยกันเลือกมันออกถ้ามันออกมันออกไปกันนะ
อ
ครับ
ตัวนี้ว่า98 กับ
ืม
ครับ
97ตัวนี้
ครับ
เลือกว่าให้อย่างนี้
อืม
ครับ
ครับ
มันเอาแม่นมันถือมันหน่อยๆงวดแล้วก็บอกมันออกเลย
28
อืมครับผม
ครับ
แล้วเขาบ่อยากบอกแล้วฉันบอกไว้
29
ยันดังแล้วปูเนาะ
บ่แม่นบ่ดังนี่เอาร้อยไปหาไม่ออกเลย
โอ
โอ้
้
ครับผม
ตั้งบ่สนใจคือ
อืม
เนี่ยก็เฮ็ดไว้นี่มันถือตลอดเพราะว่า อันลักษณะข่อยเบิ่งแล้วนี่เลขมันสิมาถ้ามา3
อืม
2ตัวมันก็3 2
ครับ
อืม
มัน3 3 2 3 3เอ๊ะบ่แม่นว่าเลขกันเลขที่คำนวณออกมาแล้ว
อืม
เนาะพี่น้องนี่คือครับ ครับ
ต้องมีคนเว้าเสียงกันดังจักหน่อยแต่ว่าพาบ่ได้เว้าดัง
อืม อ่า
ครับ
ครับ
นี่ชุดแม่นมันถือ3ตัวเข้าไปทางอยู่บ้าน
อ๋อ
โอ้
ครับไม่ชี้คนเลยบ่
อ่า
ถ้าว่าบ่ให้ข่อยซักก็เลย
ครับผมอืม ครับผม
อ่า
ลูกหลานข่อยเด้อครับไม่ชี้แต่ว่าข่อยบ่
อื
ครับผม
สนใจ
ม
มันว่ามันยากนะข่อยบ่ได้
ครับ
อ่า
มักว่า
มาพี่น้องเนาะ
อืมครับ
ปู
พระธุดงค์สัญจร
อืมอืม
บ่แม่นตอนอันวงกลมมาพ้อกัน
เออโอ้
ฮะ
พระธุดงค์วงกลมมาพอกัน
พระ มาพอกันแล้วอะ
เออ
อืม อ่า
ว่างานเขาไปวัดเที่ยง
ครับผม ครับ
เขาไปปฏิบัติธรรมมันเที่ยง
อ่า
หน่วยเอฟซีครับ
ปูบังเอิญนั่นแหละ
เอากันแค่นี้แหละเนาะ
ครับปูครับ
ครับผม
เอาโชคดีนะ
อืม
สาธุปูครับ
มันได้มาพอตุ้มมาเต่า
อืม เอา
ไปเที่ยวเขาไปเป็นคนกองปัจจุบันน้องแก่ที่แล้วเอาไว้ว่ามัน
เนาะพี่น้องเนาะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC เน้นอันหน่อยๆแกนๆตัวเล็กแทบปู
ตัวได้ผมก็จะจับแล้วเขาก็ได้หมุนเลย
เต้
ผมไม่ได้หมุนเองแล้ว
ให้เบิ่งตามที่บอกกันเต้
ที่ตามหวยบอกกันนะ
โอ
นั่นแหละคุยกับที่ตามหวยบอกกันนะ
้ โอ้ เอาครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางพระธุดงค์ปลดหนี้ครับผม ขึ้นซื้อเรือซ่ามา หลายแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่งตามเจอได้พี่น้องเด้อเอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องสำหรับงวดนี้ครับผมขอให้เฮงเฮงปังปังทุกท่านครับผม โชคหมานครับผมขอให้ปลดหนี้ไปนำกันกับปูด้วยพี่น้องเด้อ มากระจัดขัดกับพานทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มหาเฮงพาม่วนครับผม สำหรับคลิปนี้ ปูเพิ่นเน้นล่างเด้อพี่น้องเด้อ5857ครับ